หลายจนกว่ากูเป็นลม เอาละ สิข้านฟ้องให้จังกะไร
แม่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาว่าคนมาหน่อยแต่ว่าเศร้าเล่นดอกเว้ย
โอ้ย ลอยมาที่ในห้องก็สิเริ่มเปิดการเปิดงานไปเนาะ
มานั่งออยอเอแยคือจังผมเกิดบ่แล้วแท้ มันจืนติคือจังไหน
เอากระธรรมดาฟ้าฝนมา
บอกแล้วบอกแล้วว่าอย่าขายบัตรแพงอย่าขายบัตรแพง
เพลงจังไหนในเสียนนจัดพิเศษปกติเราจัดสุงานร้อยเก้าสิบบาทถึงสองร้อยบาทเด้
เมื่อนี้ขายเท่าไหร่
เมื่อนี้ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
เฮ้ยบ่มีคนเบิ่งสยามล่ะ ทั้งจืนทั้งฝนตกวันไหนแม่เนาะ
เฮ็ดจังไหนสนะ
ใครจะให้คนหลายข่อยสิบอก
บอก
หาบัตรลอยหุ่น
โอ้ยหาบัตรร้อยเมื่อถือบัตรละยี่สิบบาทตัวเวอร์
อันนี้มันจะได้ค่ายอย่างนี้แต่ถ้าตำรวจกับลูกทุ่นมาแห้งแล้ว อะไรเนี่ยก็ซุ่มมาไทยต้นต้น
ตำรวจเขาจะมารักษางานฟรีเลยจ้า
โอ้เขาจะมารักษางานฟรี
แมน
ขึ้นมาอยู่หรอกเพราะว่ารถตีตกอยู่นี่มีแต่ตำรวจอยู่
พอพอใครว่าคอยไปดอกคอยว่าปลอดภัยสำหรับยายเบอร์ออกมาแล้ว
นะ
เออ
ขออนุญาตค่ะ
ผู้ใดนี่
เอาน้องเอมมี่ครับ เอ็ม ซี จากบริษัทคำคูณศรีสุขนะคร
จ้า
ได้เจ้ายาเด้อเจ้ายา
ับ
อ๋อวันนี้บอกกัดดอกเยมี่แป้งหกแป้งนะ
เด้อ บ่ บ่ หนูจะไปเขียนตาคือเล่ากันคืองามงามดอก
เออจังสิกล้าเขียนอำแต่ละวันนี้
งามแม่มึงตีแต่ตะกูแตงเองพวกเจ้าของเองก็ตื่นอยู่
มึงคือกล้าแต่งออกมาขนาด
เอาผมบอกให้แต้งว่าตลกก็แต้งเพื่อให้มันมา
เอาเป็นตลกติ
อะ
เป็นตลกติเจ้า
ที่แรกว่าที่มาเป็นพระเอกแล้วครับ
ป้าคือเปลี่ยนเสียงได้ไวแท้
เอาพระเอกเก่าครับ
ว่าเจ้านี่เป็นพระเอกเลยติ
เศร้าเป็นหมอลำแล้ว
เอาคือสิเศร้า
กุยสุดหางเจียง
คุยตัวมือในกอัพแล้วอัพอีกเนาะฮือ
โอ้ยเขาหลับว่าถ้าได้ออกพรรษาเจ้าของฝนตกแง่แง่อยู่พาลูกน้องออกไปหาลำ จะมันมัก
เอาบอกมาที่ไปแต่แต่อีสานนครศรีเพิ่นก็ยังออกเนาะฮือเขาสิอยู่เฮ็ดหยัง
เฮ้ย ก็เป็นบ้ามักน้องน้องพญาโจพันธุคณะนั่นล่ะ
ระเบียบเพิ่นก็ออกเลย
พบ ปานนั้นว่าตั้งใจต้องเวลาเรามีน้อยเวลาเรามีน้อย
เอากะว่ากันหน่อยมันอีหลีเนาะฮือ
ควรจะปิดวงปั๊บพระลูกน้องรับงานมินิเสยตุยอยู่พุ่น
ผู้ใดล่ะ
ผู้ใดล่ะจะนั่งเข้าเมาอยู่หลังห้านนั่นน่ะ
เอามาละติ
เออ
คือว่าไปออกรายการหมอลำไอดอน
ผู้ใดพ่อไปออกรายการนั้นไม่ต้องขอกต้องข้ามไม่เอียดไอดอกไอดอน
ไอไอดอน
ซุ่มอยู่นี่แล้วว่าสันกั้นสิวกั้นแหล่อยู่ยานคนโมหัว
เอาแล้วสู้ซ้อมกันป่ะสนะ
บ่
สู้เฮ็ดหยังอยู่
เอากระจอบเบิ้งเพิ่นไล่สดน้ำข้าเจ้าไปงานมินิเอ็นแล้วเนาะ
หน้าที่คือหน้าที่ซ่อมว่าเป็นว่าหน้าที่สิไปจอบเบิ่งเพิ่นไล่
ซ้อมจังไหนซุ่มรับงานมินิกะรับ
ผู้ใดเด้อนี่
พระโจยมานินน่ะดิ
มึงคือบ่บอกเพิ่นเองกันเอา
บอกจังไหนบอกแล้วก็ไล่ไปออกอีกเจ้าของถือไล่ออกรู้แล้ว
มึงบ่ชินดิฮะนี่
กระชิ้นนั่นแหละเนาะ ไล่ออกไฟก็บ่ออกเนาะ
เป็นหยังคือบ่ออก
มันออกก็ได้
เป็นหยัง
ติดหนีหลาย อุ้ยพาดพยุทธ
ติดนี่ เป็นหยัง
อุ้ยตำรวจที่นั่นน่ะ
ใส่
ผู้สมชื่อว่ารักษาความสงบอีหลีเนาะ
เอาก็รักษาความสงบเพิ่นก็มาเบิ่งเนาะ
นั่งอยู่ข้างสังกะสีมิดจับบ่ปากบ่ติง
เพิ่นรักษาความสงบ
กินลงไปกาแฟกินแล้วก็หาวนอนวาบวาบอยู่ เขาตีกันอยู่ทรงผุดท่านนี่ยังหาวนอนเซยตุยอยู่
บอกเจ้าหน้าที่โอ้ยไป
โอ้พาดพยุทธ
ไม่หยัง
อุ้ยท่านสอสอกับมาตัวนี้จะ
โอ้ยอ๋อสวัสดีครับท่านสสครับ
บอลสังกะสีนั่นไหม เขาก็อยากร้องเพลงแล้วล่ะ
เอาจากร้องเพลง
จ้า
ร้องจังไหนเลยนี่
เพลงจินตลาเนี่ย
พี่เพลงหยัง
เอาอันของเขาน่ะเตาอ้อย
ของเจ้าเด้
ต่อยเงา
มันว่าจังไหน
เอามันไม่ใช่จริงเนี่ยเจ้าที่นี่พอ อันนั้นเป็นตะลำตะลุ่ยยอดอยู่ตีเดี๋ยวนี้ทายยูทูบนั่นน่ะ อ่านพ่อใหญ่แหลมก็ไม่ใช่หนุ่ยเลยเด้อ
เป็นหยัง
เมื่อไหร่โหลดชีพก็ได้ผีทอดกัน
เน็ตแล้วเน็ตมือละสิบห้าบาทนึงเว้ย
ว่า แม่เจ้าเป็นอย่างประจำเดือนเจ้าบ่มาตีบ่
เป็นหยัง
หนไหว
คนหวย
หนไหวเอาข้าเจ้าไปเงินซื้อน้ำกินไม่เห็นได้หน่อยบ่
เป็นหยัง
โหลดชีพบ่ได้ แล้วเบิ่งมือนึงกัน
เป็นหยัง
ฝากไก่จะเปิดปุกประเดกไว้เปิดแต่ฝากไก่ปึ๊บตอนไก่โป้งลงปุกประเดกนิดหน่อยไปตักไม่จำเฉยยังไง ประเดกตอนนี้มาแดงเลยมาสั่น อย่าเด้อตามถึกประเดกตอนไม่ยังหนุ่ยเด้อเจ้า
โอ้จากกันทำทางโอ้จากกัน
พญติงเมียพญยุทธ ทั้งนั้นพญบีเมียคอย
อันนี้ได้สนะ
ครูจีต้นนั้นน่ะ หัวบ่หัวกดสาเบิ่งเอาเด้อสิรู้จัก
ใส่ แกทั้งนี้รีอยู่ทั้งนี้มันไผสนะ
ไผ
นั่นรีอยู่ทั้งนี้มันไผ
ได้ล่ะ เอามาเอาโอ้อันนี้แอดมินตัวนี้
ไผล่ะ
แอดมินอันนี้ละผู้ดูแลคอย
ดูแลมองไหน
แอดมินปุบปับ
โอ้
ผมดูแลจะได้คอยไปรีบที่ดวงเล่าอย่ามาต่อให้คอยอยู่
เศร้านี่ เอาแม่งเว้ย
อย่าเด้อก็สู่คนอยู่เด้อ
เอาสิมาสู่เขาอย่างเขาควักตัวแม่
แต่แต่ควงยังมาควงแห้งแต่เอามือเอาอย่างไม่หาแต่
เอากับมือละ
อุ้ยว่ามือว่ามันตีนกบจะดีขึ้นเบิ่งดู อุ้ยมืออย่างมาบ่มีราศีแต่ตาหนาก็บ่มีราศีเพราะแห้งแล้ว
เอาละสีจรกคนคนสีสะเกต
โอ้ปาดมาต่างกาท่าจะแป้งไหม
เอากับเพื่อนออกมาหนาไปที่เป็นไก่ท่าแป้ง
กูว่ามันหัวกะทิลาดเขากำ ไปก็ลอง
เฮ้ยมึงก็อยากกูอยากอายคนดิเว้ย
เว้ยขอร้องเพลงขอพญายุทธ
เอากูก็ไม่ได้มาได้ล่ะ
อาจารย์ขอต่อยเงาหน่อยค่ะตาเฮาต่อยเงาหลังคายอ้อยต่อยเงาหลังคายอ้อยต่อยเงาหลังคายอ้อยต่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 อย ต่อยเงา ต่อยเงาต่อยต่อยต่อยเงาหีไปใส่อาย
นี่เรามองกูสิฟาดอีหลีมาที่นี่
เอาของเขามาหายไปใส่พี่
อยากอายอีสานนครศรี
ของคอยร้องแก้เขาเนาะ
แก้ไผได้นี่
อันของเขาเตาง่ายแม่นบ่
เออ
ของเขาหนึ่งหายไปใส่พี่
เจ้าเด็
หีไปใส่อาย
พกมาอย่างน้ำกันนะ
อีพอเอ้ยผมบอกหนึ่งตัวฟัง
เป็นหยัง เป็นหยัง
อันนั้น จ้างหมอลำไร
ไผ
เดี๋ยวนี้คอยนี่ละ
เอา
คอยเป็นคนรวยเลยเจ้าบ่มื่นตาเบิ่งตี
เอารวยมองไหน
แต่รวยแต่ไม่ได้จ้างหมอลำมาแจกเขาหาผัวเขาหรือบวชผัวใหม่พอ
อันพวกที่นี่เป็นเจ้ดิ
เพราะมันเจ
เป็นหยังขนาด
เออป้าได้เงินอีหลี ป้าบางนาใจถึงมึงจะเป็นกระเทยกูเหยียบโผล่ข้อนี่
ว่าเป็นยังไงมันแตกสาวตั้งแต่ที่แรกเลย
เป็นแล้วที่ ผมว่าโลกหันมีโตนคือบ่เนี่ย คือจังไหน
เอาเป็นหยังคือสีเกียรติกระเทยครับพระเจ้านี่
มันเกิดว่ามันชาติ
มันก็ของอ่ะนะ
เออขอเป็นกระเทยแล้วเจ้าจะมามาขอเป็นกระเทยนะ
เอาเจ้าเป็นหยังขนาด
ขอเป็นทอม
โอ้ยรุ่นนี้ก็ที่ท้องท้องไว้อยู่โกแล้วนะ
กินปลาไปกี่ขั้วนอนในกระไร
ก็ไปได้เนาะเว้ย
เลยจ้างหมอลำไป
เลยจ้างหมอลำคือว่าจ้างสาวหน่อยเป็นแพงแน่
จ้า มาจ้างดอกสาวหน่อยเพชรบันแพง
เป็นหยัง
นักร้องร้องแต่เพลงเก่าๆจะได้
เอาจะได้ยังว่าเพลงเก่าๆ
ร้องแต่เพลงข่อยเพราะจะได้เกิดพุ่นไหม
เพลงไหน
เปิดสาวแต่สาวแตกนั่นล่ะ
โอ้มันเก่าๆ
แต่แต่แต่ เออ
เขาออดิชั่นได้เบอร์ปีนี้บอสโจเราจัดใหญ่เลย
ออดิชั่นวันจันทร์นักร้อง
ออดิชั่นนักร้องได้มาแล้ว
ออกมา
สิบสี่คน
สิบจีคนออกมาร้องเพลงมาสั่นวันพระเทศเสียง
เอาจะได้จังหวางสั่น
เพลงละสี่ละห้า
เอานักร้องมันหลายมันถือว่าคู่กัน
พูดหลายกันหลายพูดร้องถือกันแค่นี้พูดผู้หนึ่งร้องไปบันทมผู้หนึ่งพูดเล่นไปบันผือพุ่น
เอามันคือว่าไปน้ำกัน
เอ้ยมันร้องเพลงมาถือกัน
มาฟังผู้นี้เลย
ฟังไป
นี่นักร้องคนแรกนี่
ไปล่ะ
เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์
เอามาม่าแม่มันยังไก่แต่ละบุ
เอาพ่อแม่เขาเดินทางมาสมัคร
พี่
เออ
เอามาให้คอยฟังนะพี่
เอาจากพระเอกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับส่งลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์สวดๆให้กับหมอลำเขานะครับพี่น้องครับ เป็นเด็กหนุ่มรูปหล่อมาตามฝัน
นั่งฟังพี่ดอก เรียนไปเลี้ยงไปนิทานเลยเนาะ
เล่นเป็นเรื่องปณิธานครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายตายแล้วตายแล้ว ไม่หยังเฮ็ดหยังเว้ย
ข้าพเจ้าเองคือขุนแผน
เว้ย ยาว
อีวันทอง
ยาว
บางคุณสร้าง
ทำเป็นเปรียบเทียบมาออกตาข่อยจะ
มึงนี่นาพระใจมัน เมียของกูแท้ๆเป็นหยังมึงจังมาหลักเป็นสู้กับเมียกู อีวันทอง อีสองใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มื่อนี้มึงต้องตาย
แต่ทำไมพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดห้องใส่ได้ดิ
อีวันทองอยู่ข้างหลังเจ้าน่ะนะ
เออกูเกี่ยวอย่างอีกบานนี้
เจ้าเข้าใจผิดว่า เจ้าเป็นไผมาแต่ใส่
ไฟเป็นคุณแผนลูกข่าวว่าอีวันทองเนี่ย มันไปมีสู้
โอ้เร็วเร็ว
ไฟกระไรมา คอยสิมาตัดคอมันถิ่ม
โอ
อันเดียวนี้กูว่ามันวัดท้องนี่เดี๋ยวเนี่ย
้
มึงอย่ามาต่อแหล
เอาเออ กูเกี่ยวอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอคุณแผนครับ
อะไรครับ
อันพอคุณแผนนี่เดินทางมาจากใส่ก็ครับ
นี่ยัง
ผมเดินทางมาจากกาฬสินธุ์ครับ
โอ้นี่แต่คนกาฬสินธุ์น่ะ
ครับ
โอ้สากแรกรับเรื่องหยังก็ครับ
คุณศักดิ์คุณแผนครับ
คุณสากคุณแผนเจ้าสากแรกเลยเจ้าเข้าใจผิดแล้ว
ครับ เขาใจผิดอะไรเนาะ
อันนี้มันบ่แม่นวันทอง
โอ้ว่าแม่นดิ
เจ้าภาพ
โอ้เจ้าภาพ
เออ
แม่ครับโอ้ยผมมาอยู่แม่กะลาสีงามแท้
เอาวางหันคืออย่างแม่อยู่ลูก
สินครับ
อี
สิน
เนาะว่าเป็นอย่างหรอกลูก จ้า มึงอยาอีกเด้อ
ผมไม่ได้ขายแม่สายนี่บ่ครับ
บ่ฉากแรกฉากต่อไปจะขาแม่เด้
ช่างก็ไปยังขาบบ่ครับ
แมน
เอามีดบ้างไว้เจ้าก็ลูก
เออเอาเมียดว่างไว้
เมียยานหามึงเป็นบาหมู
ฉาก ฉากต่อไปเอาขึ้นเสียมาว่างไว้นี่อาวุธ
ครับผม
เอาฉากต่อไปฉากต่อไป
เอาเอาออกมาทำนี่แหละเขาไปเลยติ
โอ้ย จะไปอยากอายอย่างโอ้
เอ อยากอายอยากอายแต่ว่าหังกินต่ำกูเนาะบอกห้าตุ่มมึงเอ้ย
อยากอายก็เปลี่ยน มันก็ว่าถามหน้าถามหลังมัน
เอาฉากต่อไปต่อพอ
ฉากต่อไปเด็กหนุ่มเดินทางข้ามฝั่งโขงมาตามฝัน
จ้า เออมาขวมมาไก่แต่เนาะบัดนี้ซุ่มฟัง
มาจากจังหวัดหนองคายริมฝั่งโขงเลย
อันซุ่มฟังโขงฟังโขงนี่มีข่าวอยู่
อย่างมันเป็นอย่าง
มันหอบผ่ากลับฟังโขงแล้ว
เอ๊ะพี่น้องคือกีดการแต่มันเป็นไผ่นี่
เอาเสื้อไผ่มัทลาไม่สู้
เอาเด็กหนุ่มจากจังหวัดหนองคายอะเอาออกมาแล้วไม่เสิร์ชไม่เสิร์ชไม่เสิร์ช
เทพดนตรีนั่นไหม
นี่นะเอาเป็นอย่างน้อยเจ้ากอบไอมันจะใส่ตามหาโอลีฟบ่ลูก
เอ้ยมันอย่างอีกเนาะแบบนี้
อุ้ยเสียงหัวแม่
เฮ้ย
แต่สุดตื่นกันให้อย่างกันเลย
ตัวยังระบาดนี่
อย่ากัดนะ
นะ เริ่มเห็นมีดบ่นี่
มาโทมาแจมาแดกแข
แม่นอย่างน้อมาแกมาแดก
กูรู้แล้วไป
เออเออเกี่ยวอีกแล้วตี
มึงแม่นบ่มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
มึงเป็นไผ
ขนาดมึงไม่รู้แล้วกูจะรู้ว่าว่ากูเป็นไผฮะกูว่าอะไรชื่อๆกูนี่แหละมหาโจรองค์ปริมาณ
โอ้อุ้ยสัมพ่อหน้าตาหน้ากลัวซะเหลือเกิน
มหาโจร
เออ
เป็นองคุลิมาน
ถูก
เออมันสิบ่ขาข่อยจะติหลัง
กูขามาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน
เอาคือบ่ให้มันเต็มคือมันเต็มพัน
อีกผู้เดียวก็ครบพัน
เออกูไปก่อน
หยุดมึงมานี่กูขออย่างเดียว
ไปเป็นเจ้าภาพแก
กูขออย่างเดียวกูขอนิ้วมึง
เอา
มึงนี่ละเป็นคนที่ท่านในพอดีพอดีเป๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวละละละ
มึงมาต้องบอก
เฮ้ย
เอาหมอนี่มันคือเห่าเลย
มึงสิมาเอาอย่างโอ้ย
เอานิ้วมา
เดี๋ยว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 
นิ้ว
โอ้ชัดเจน
มัน ไปว่าอย่างไรลูกพี่
เว้ย
เฮ้ย หาเรียนนิ้ว
มึงเอามาเลยนิ้วมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังสักก่อนแน่เดี๋ยวนี้
ฟังยัง
ตัวมาจะใส่กันเลยนี่
ฮ่า โอ้ยนี่ละเป็นโจร เป็นหมอลำ
เป็นหมอลำ
ถูก
ลำเรื่องไหนครับ
อาโอคุลิมา
โอ้คุลิมาน
ถูก
เลยมาตามหาตามเอานิ้ว
แม่นของนิ้วมา
โอ้ตั้งใจสิเอานิ้วน้ำแม่
กูนี่เป็นเจ้าภาพเนี่ย เจ้าภาพกูจะมาเอานิ้วจะได้กูจะเอานิ้วใส่เป็นต้นฮิโร่
เจ้าเจ้าภาพ
เอามึงว่างเห็นยังไง
แม่จ๋า ลูกขอโทษ
โอ้ อย่ามาลูกจังสี่ทอ เป็นแต่กินนั่นโลกเจ้าของให้
ฉากก็ไก่บ่
ฉากก็ไปจังสิขาฉากนี้มาเอาตู่ซื้อ
ผู้ใดบอกกูออกมาฉากแรก
ๆสูงว่าเว้ากันก่อนสิรับเรื่องไหน
อันนั้นมีแต่ตัวผสมประกอบไว้
ฉากก็ไปได้หละได้
ถือเอาบักปลาไหลมีหู ต้นไม้มันจะจะบอก ไปเข้าไป
เอาไปแล้วไปแล้ว ลงเหรียญน้ำน้องไหนนอกกูวาน
มึงเป็นไหม
มาหาสารคามเนี่ยบัดนะ
ไม่อยากขึ้นมามหาสารคาม
แม่โอ้ยมึงอีหยังอีก
สิกินมากิน
กิน
กินมากิน
กินเลี้ยงบัด
งูมันหายากอ่ะ กินมากิน
กินเลี้ยงพ่อ
ละ
มันรับเลี้ยงไหนมันก็จะมาคุ้มไปกิน
เพราะท่านเบากันเลยว่าอีหยังกินก็กินกันเลย
ข้าวนี่เลยกินมากินหาบ่มีมีแต่ปิงเนี่ย
ฮะอีหยังปิง
ยากินปิง
โอ้ตัวรับยากินปิง
เนี่ย
โอ้ยกูปวดหัว
อีมันทอง น้อยเนี่ยกูนึกแล้ว ในที่สุด มึงก็ไม่ใช่สู้ เก้าอี้มึงนี่ชักเลี้ยวระยำเสียเหลือเกิน มึงนี่มันสมควรตายมึงสมควรตาย สูคือมาขากันที่อีกเว้นยัง
คือเหรียญสมบูรณ์สมบัติ
เราเก็บ หัวอกไหลเดี๋ยวนี้มันเก็บอกปั่นไฟไหนมันเก็บใจปั่นฝ่าผ้า พามันเลยว่ะ โอ้ยบนอยู่หรอกไปก่อน กดกด หยุด นี่โอ้โห มึงบังอาจมีชายชู้ถึงกับกองแขนข้อกัน
ไม่หรอก
หยุดมึงอย่าเล่า อีนี่เป็นของกูผู้เดียว
บ่ได้
บ่ได้ชื่ออะไร เอานิ้วมึงมา เอานิ้วมึงมา
อัน มึงอย่า กูบอกแล้วว่ากูหวงอันนี้มันของรักของหวงเมียกู
เอานิ้วมึงมาตรงนี้ แม่มันเลย
หยุด
ตะลึด
นี่อีมันท้องเมียกู
ตะลึดตะลึด
ฟันเอาได้นี่
จะเอ๋
อันนี้ปอบอันนี้กันหยุดของกูแล้ว
ตายบ่ประเทศนี้สู้
เอา
หมอนี่ไหม โอ้ยไว้ปันบอกมัน
แม่ เมื่อกูว่ารถหกล้อต่ำรถจักรยาน
ผู้ใดตำตัว
มึงสารภาพมากูว่าเล่นกูว่าเล่นเศร้าเศร้า
เอา เอาได้
เอาเวอร์มันมันมัน
เวอร์
เวอร์มันมันมันได้จบเรื่องได้เวอร์
เวอร์ ว่าแล้ววะ
โอ้ย
นึกนึกว่าเจ้าเรียนบ่ระวังเลยเรียนนี่ยังก็ดี คอยบอกแล้ว
กัน เออ เออพอได้เว้ย เออ เออพอได้ดิ
กูว่าเกี่ยวเลย
ไอ้สัส แม่งเล่นไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ขากูเริ่มหมดเลย กูจะรอดถึงปิดวงไหมล่ะเนี่ย
เวอร์เวอร์เวอร์มันเป็นการแสดง
เฮ้ยบักโจ๊กกูเสีย
อ่าที่ อุ้ยหมอนี่เปิดได้ดี
อ้าว มึงมาสร้างกองจ้องให้กูเดี๋ยวล่ะ เอาแบบไหน นั่นมาดีเพิ่นอีสานนครศรีนั่นน่ะ
กูจะพักกันเหรียญแห้งกันไรเศร้าเศร้าเศร้า
อย่ามาห้าม
เศร้าเหรียญเรื่องนี้เศร้าเหรียญ
เจ้าละมันเป็นน้ำเจ้าละละ
ส่งมอบความสุขกัน